เจ๊เกตกล้วยทอด สวัสดีจ้า หลังจากที่รอวัคซีนนานนะคะ นานนานอยู่เพราะว่าคิวยาวเนาะ ได้คิวที่พันหก แล้วก็หาแวบ ออกมากินขนมจีนกันดีกว่าวันนี้ โอ้โห บรรยากาศดีนะเนี่ย สวมหน้ากากอนามัยด้วยนะคะ แล้วก็ล้างมือ ล้างมือในโอ่งนี้นะ มีเจลแอลกอฮอล์ด้วย ไปเลย ไปกันเลย นี่นะคะ บรรยากาศร้านนะ โอเค โอเค พี่ขออนุญาตถ่ายลงหน่อยนะคะ
อุ้ยถ่ายผมเลยเหรอ
นะนี่เจ้าของร้านนะคะ ต้องขออนุญาตก่อนพี่เดี๋ยวผิด <laughs> โอเคค่ะ นี่ร้านร้านเขานะ แบบนี้นะคะ โอเค <laughs> บรรยากาศดีนะคะ ยิ่งถ้าเกิดว่าแดดร่มลมตกนี่ก็ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ก็คืออยากกินขนมจีนนะคะ ขนมจีนบ้านประโดกนะคะ รู้อยู่แล้วนะคะว่าบ้านโคราชเนี่ยขนมจีนประโดกดังมากนะคะ แต่ที่ไหนล่ะจำบรรยากาศดีเนาะ ก็คือที่นี่เลยเนาะ เกตพามากินเนาะ พาเอ่อมากันสองคนเนาะ มากับสามีนะโอ้โหเป็นบรรยากาศแบบกระต๊อบทุ่งนาค่ะอืมเห็นไหมบรรยากาศดี ถ้าแดดร่มลมตกเราก็จะโอเคแหละ เรามาดูกันว่าสามีเขาสั่งอะไรไว้ให้ พ่อ
สวัสดีครับ
พ่อสั่งอะไรไว้ให้กินเนี่ย
มีขนมจีน
ขนมจ
น้ำยาไก่ครับผม
ีนน้ำยาไก่
ตำลาว
ตำลาว
ปีกไก่ทอดนะครับ
ปีกไก่ทอด
นี่น้ำยาไก่ชุดหนึ่งก็ของผม
โอ้โห
ผมสองอย่าง
เบิ้ลแหลกเลยนะเบิ้ลแหลกเลยเนาะ
น้ำยาป่าด้วย ยอด
<laughs> สามี
หิวหลาย
สามีหิวหลายเนาะ
นานแล้วครับ ไม่ได้มากิน
เออ เราเคยมากัน
หลายปีแล้วครับ
ครั้งหนึ่งเนาะ ก็หลายปีแล้วเนาะ กี่ปีพวกปีกว่าหรือสองปีไปแล้วเนาะใช่ไหม
เกิน
เกินเหรอ อืม
สองปีกว่า
อ่ะ
อืมถ่ายนู่นเลยเนาะ
<laughs> ไม่สนและไม่สนและอร่อยอร่อยอืม
ต้องฉีดวัคซีนต่อ
เออใช่ ต้องไปฉีดวัคซีนต่อ เราไปฉีดที่เซ็นทรัลนะคะ ระหว่างเรารอคิวเราก็มาหาอะไรกินก่อนเนาะอืม
อร่อย
อ่ะ พ่อตั้งกล้องให้แม่หน่อย ให้เห็นแม่สักนิดนึง
ต้มยำ
เดี๋ยวแม่แม่ เออ
ครับ
เราลองมาชิมกันเลยนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นเหมือนเมื่อสองปีที่แล้วหรือเปล่าเนาะ ขนมจีนก็อันนี้ขนมจีนน้ำยาไก่นะ จริงๆเขาก็มีแบบ
เส้นดีมาก
แยกนะคะ มีมีตีนไก่มีเลือดนะคะ แล้วแต่เราจะเอานะคะ แต่ว่ากลัวกินไม่หมด มีผัก รสชาติก็ อืม ได้อยู่ค่ะ ได้อยู่ อร่อย อร่อย เส้นทางมาก็นิดนึง ถ้าเกิดว่าใครไม่รู้จักก็อาจจะแบบหลงๆนิดนึงเนาะ แต่ว่าก็มี คนถามทางเจ้าของร้านเขาอยู่เรื่อย ส้มตำก็
เปิด Google มาเลย
อืม ใช่ เปิดแมปมาเลยค่ะ ส้มตำก็ อืม ส้มตำอร่อยกว่าแต่ก่อน เมื่อก่อนนี้แบบเขาก็อาจจะเปิดแรกๆเนาะ นี่ส้มตำอร่อยกว่า ปีกไก่ ปีกไก่ทอดเกลือ อืม เขาจะใช้เป็นจานแบบนี้นะคะ จานวัด <laughs> มันเป็น เอ่อ signature ของเขา อืม อร่อย อร่อย อืม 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 อืม
เลยตามสบาย
อร่อย อืม โอเค โอเค จะว่า
โชว์ส้มตำหน่อยโชว์ส้มตำหน่อย
ผ่าผ่านกว่าแต่ก่อนนะคะ ส้มตำก็ปูปลาร้านะคะ ใส่น้ำตาลนิดนึง เห็นไหม ก็เห็นไหม
อืม
อืม อืม แซ่บแซ่บแซ่บ อืม แต่ถ้าคนมากินเผ็ดก็ต้องใส่พริกนิดนึง โอเค โอเค เดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนนะคะ เพื่อนๆมา ก็มาได้นะคะ โคราช มีอะไรดีๆ เยอะแยะค่ะ โอเค บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ